หลายคนก็รอคอย crossover จาก Mazda รุ่นหนึ่งเหมือนกัน หลังจากที่เปิดตัว ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ กันไปแล้ว ก็มี crossover รุ่นหนึ่งที่กำลังจะเปิดตัวเร็วนี้ แล้วในที่สุดก็ออกมาจนได้นะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็ชูจุดเด่นอยู่ที่งานออกแบบที่ดูหรูหรามาก พร้อมกับวัสดุอะไรต่างๆที่เป็นเกรด A พร้อมกับขุมพลัง PHEV ครั้งแรก และนี่คือ Mazda CX-60 นั่นเองครับ พอเปิดมาด้านหน้าปุ๊บหลายคนตกใจกับดีไซน์เลยว่าทำไม Kodo Design งวดนี้มันแปลกๆกันเนี่ย โอเค มาไล่ดีไซน์กันดีกว่านะครับเริ่มจากไฟหน้า แอล อี ดี ที่ดีไซน์ไม่เหมือนกับ Mazda ยุคก่อนๆเลยตรงที่ว่าปกติแล้วถ้าเป็น Mazda ยุคก่อนๆนั้นนะครับก็มีโค้งที่รับกับกระจังหน้า แต่งวดนี้มาเป็นตัว L แล้วก็เส้น แอล อี ดี นั้นก็จะเชื่อมกับกระจังหน้า แถมเส้นกระจังหน้าเป็นแบบแนวตั้ง ซึ่งก็มาแนวเดียวกับ ซี เอ็กซ์ แปด ในเวอร์ชันญี่ปุ่นนั่นแหละกันชนหน้าแน่นอนนะครับว่าก็มาในทรงเรียบง่ายกรอบสีดำเป็นจุดหนังก็ดูสปอร์ตขึ้น แน่นอนนะครับลายเซ็น Mazda ไม่มีไฟตัดหมอกหน้า ล้ออัลลอยนั้นมาแบบขนาดใหญ่เป้งครับ ยี่สิบ นิ้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบพ่นสีหรือว่าจะเป็นสีเงินธรรมดานี่แหละ แล้วก็แก้มข้างนั้นก็จะแปะโลโก้ PHEV เพื่อบอกเลยว่ารุ่นนี้ก็จะมีเครื่องยนต์ใหม่มาให้แล้วนะ ส่วนกระจกหน้าต่างด้านข้างนั้นบอกเลยว่าของ ซี เอ็กซ์ ห้า มาเสริมเหลี่ยมให้มันมากขึ้น แต่เดิมก็จะมีความโค้งมน และชายล่างนั้นบอกเลยว่า color key ยกแผงแล้วนะครับ พอมามองด้านหลังแล้วนะครับ จะมาพบกับไฟท้าย แอล อี ดี ที่ผมมองว่าเป็นดีไซน์ที่สวยเป็นลำดับต้นๆของ Mazda เลย และน่าจะสวยที่สุดในใจผมด้วยนะ พร้อมกับงานประตูหลังของ ซี เอ็กซ์ ห้า นั้นมาทำให้มันดูเหลี่ยมแล้วก็น่าใช้ขึ้น แล้วมีขอบประตูด้านล่างครับเป็นสีดำ ส่วนกันชนหลังนั้นก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ พร้อมกับชายล่างนั้นที่เป็นสีเดียวกับตัวรถบริเวณตรงที่มีท่อไอเสีย ส่วนตรงกลางนั้นก็ยังคงเป็นสีดำเหมือนเดิม และสังเกตดีๆนะครับว่าหลังคา panoramic moonroof มันก็มาแล้วนะครับ ส่วนสีตัวถังนะครับก็จะมาพร้อมกับสีขาวใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่า Rhodium White Premium Metallic นะครับ ส่วนสีอื่นๆนั้นก็มาในสีสไตล์ Mazda เลย ทั้งสีขาว Arctic สีดำ Jet Black สีน้ำเงิน Deep Crystal Blue สีเงิน Sonic Silver สีเทา Platinum Quartz Metallic สีเทา Machine Grey และสีแดง Soul Red Crystal อ้าว และสีเทานม Pearly Metal Grey ไปไหนครับเนี่ย ขนาดตัวรถนะครับจะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร และฐานล้อยาว สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ขนาดตัวถังนั้นแน่นอนครับว่าจะอยู่กึ่งกลางระหว่าง ซี เอ็กซ์ ห้า แล้วก็ ซี เอ็กซ์ แปด นั่นหมายความว่าตัวรถนะครับก็จะ upscale ความหรูจาก ซี เอ็กซ์ ห้า มาเยอะเลยแหละ ถ้านึกภาพไม่ออกเป็นยังไง ให้นึกถึง Toyota ราฟ โฟร์ ที่ดูแกร่งมาก แล้วไปดูกับ Toyota Harrier ที่ดูหรูมากเลย นี่นะครับคือการอัปเกรดของ ซี เอ็กซ์ หกสิบ พอเข้ามามองภายในปุ๊บสังเกตว่างานออกแบบอะไรต่างๆก็ดูสวยกว่า Mazda ที่ผ่านมาเลย น่าจะจริงจริงๆน่าจะเรียกว่า Mazda พัฒนาขึ้นไปทุกปีทุกปีเลยนะครับ ทั้งนี้นะครับงานออกแบบนั้นก็มาในสไตล์ที่ชื่อว่าไคโชก็คือว่ามันจะมีความเรียบง่ายก็แฝงความลงตัวอยู่ ซึ่งแผงคอนโซลนั้นนะครับก็จะตกแต่งด้วยวัสดุนุ่มบริเวณส่วนที่เป็นสีเทา ส่วนที่เป็นสีขาวหรือสีดำตรงกลางนั้นก็จะกัดด้วยผ้าลายพิเศษพร้อมกับการเดินตะเข็บที่ต่างกับชาวบ้านนะครับที่ชื่อว่าคาคินุยนะครับก็คือเดินตะเข็บแบบขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงไม่ใช่แบบขีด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 เหมือนกับรถแต่หลายรุ่นพร้อมตกแต่งด้วยกรอบสีเงินวาวบริเวณช่องแอร์นะครับก็คือลากตั้งแต่ฝั่งผู้โดยสารไปจนถึงฝั่งคนขับเลยลากแบบต่อเนื่องเลยนะครับถ้าไม่มีพวงมาลัยมาขวางก่อนพร้อมกับตกแต่งด้วยสีเงินวาวอีกทีนึงบริเวณคอนโซลกลางอีกด้วยหน้าจอชุดเครื่องเสียงนะครับก็มีขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วกราฟิกก็เหมือนกับ Mazda สามและ ซี เอ็กซ์ สามสิบ แน่นอนครับว่าสัมผัสไม่ได้เพราะกาไฟฉุกเฉินนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ลงตัวเลยก็คือว่าอยู่ข้างหน้าจอมานิดนึงแล้วอยู่ตรงกลางพอดีด้วยระบบปรับอากาศอัตโนมัติก็เป็นแบบแยกฝั่งนะครับจอแสดงผลก็ยังเป็นสีดำขาวนะครับก็คือว่าจอสีดำตัวกราฟิกสีขาวฝังปุ่มฮีตเตอร์แล้วก็ปุ่มเป่าลมเย็นบริเวณเบาะนั่งด้วยนะตรงกลางนะครับก็จะมีช่องชาร์จโทรศัพท์ไร้สายแล้วก็แผงคอนโซลนั้นตกแต่งด้วยลายไม้สีเมเปิลพร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบไฟฟ้าที่ดีไซน์หัวเกียร์นั้นพยายามให้มันดูดีขึ้น แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นสวิตช์การขับขี่ เอ็ม ไอ Drive ซึ่งจะควบคุมการขับขี่ได้ถึง ห้า โหมดนะครับ ทั้งแบบปกติ ขับสปอร์ต ขับออฟโรด ลากจูงก็โหมด อี วี ถัดมานะครับก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อมแผงควบคุมบริเวณจอกลางตามสูตรของ Mazda เลย แต่ปุ่มนั้นก็จะปรับให้มันดูดีขึ้นกว่า Mazda สาม และ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ตามราคารถที่แพงขึ้น และสังเกตดีๆว่าคอนโซลกลางนั้นก็จะมีการเดินตะเข็บบริเวณที่รองขา แล้วก็มีการแบ่งที่พักแขนซ้ายขวามาให้อีกด้วย ส่วนเบาะหนังก็หุ้มด้วยหนังแนปป้าเนื้อดีมากเลย ซึ่งตัวเบาะนั้นก็จะมีทั้งสีดำล้วนแล้วก็สีดำขาว ซึ่งสีดำตรงกลางนั้นอ่ะก็จะเป็นแบบวัสดุแบบหนึ่ง มาดูทางโซนคนขับนะครับ ก็จะมีทั้งมาตรวัดแบบจอสีขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว แต่ทีนี้มันก็มีจุดสังเกตตรงที่ว่า ถ้าเป็นเครื่องยนต์ธรรมดานั้นมาตรวัดก็จะเป็นแบบสามวงเหมือนกับรถยนต์หลายๆรุ่น แต่ถ้าเป็นรถยนต์แบบ พี เอช อี วี กราฟิกก็จะต่างออกไป ซึ่งช่วยให้นึกถึง บี เอ็ม ดับเบิลยู กับ Audi ยังไงอย่างนั้นเลย พวงมาลัยนั้นยังคงเป็นแบบสามก้านอยู่ สวิตช์อะไรต่างๆก็มาในสไตล์เดียวกับ Mazda สาม แต่ทีนี้พอทำสวิตช์ให้เป็นสีดำล้วนแล้วก็ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมทำให้พวงมาลัยนั้นดูมีราคาแล้วก็น่าใช้งานขึ้นมาทันตาเห็นเลยลืมบอกไปว่ารุ่นนี้นะครับเบาะนั่งยังคงเป็นแบบสองแถวห้าที่นั่งอยู่เช่นเคย ถ้าอยากได้สามแถวเจ็ดที่นั่งนั้นก็มีอีกรุ่นครับ ซี เอ็กซ์ แปดสิบ ซึ่งจะเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วยเช่นกัน ขุมพลังนะครับต้องบอกเลยว่าใหม่ทั้งเซตเลยนะครับ เริ่มจากเครื่องยนต์ไฮไลท์ที่เริ่มจากเครื่องยนต์ไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร Skyactiv G พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ และขับเคลื่อนสี่ล้อ iActive เอ ดับเบิลยู ดี แต่ไฮไลท์มาอยู่ที่เป็นระบบ พี เอช อี วี ก็คือเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดแต่มีช่องใช้สำหรับเสียบปลั๊กนะครับ ซึ่งจะพ่วงกับกำลังแบตเตอรี่ขนาด สิบเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ hours นะครับ โดยเครื่องยนต์นั้นจะแรงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แรงม้า แรงบิด สองร้อยหกสิบเอ็ด นิวตันเมตร มอเตอร์ไฟฟ้าจะแรง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พอมารวมกันปุ๊บ จะได้กำลังสูงสุด สามร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร และนี่คือเป็นเครื่องยนต์แรกของ Mazda นะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นเครื่องยนต์ใหม่ยกชุดเหมือนกันก็คือเครื่องยนต์เบนซิน สามจุดศูนย์ ลิตร หก สูบ e-Skyactiv X เกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อนสี่ล้อ i-Active เอ ดับเบิลยู ดี กับเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดสาม ลิตร Skyactiv D มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะขับเคลื่อนล้อหลัง ส่วนเลขแรงม้าแรงบิดนั้น ยังไม่บอกนะครับ เดี๋ยวรอไปก่อน ช่วงล่างนะครับยังคงเป็นแบบอิสระสี่ล้อ ด้านหน้าเป็น Double Wishbone ด้านหลังก็เป็น Multi-Link เสริมด้วยระบบช่วยเข้าโค้ง Kinetic Posture Control อารมณ์ก็ประมาณ G Victory Control ที่มันอัปเกรดให้มันดู Advanced ขึ้น โดยจะมีการปรับมุมล้อหลังช่วยให้เข้าโค้งได้ง่ายยิ่งขึ้นอีกด้วย และที่แน่ๆระบบความปลอดภัยนั้นอัปเกรดชุดใหญ่ครับ มีระบบ iActive Sense มาพร้อมกับระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน i Adaptive Cruise Control ซึ่งจะแตกต่างกับระบบธรรมดาตรงที่ว่าจะสามารถลิงก์กับป้ายจราจร โดยให้ระบบอ่านป้ายจราจรนั้นตรวจจับว่าความเร็วเท่าไหร่ แล้วจะช่วยลดความเร็วลงอัตโนมัติ รวมถึงระบบช่วยเบรกฉุกเฉินด้านหน้าและด้านหลังที่อัปเกรดฟังก์ชันมากขึ้น ตรวจจับคนเดินถนนคนขี่จักรยานได้ แล้วก็มีระบบช่วยเตือนรถเมื่ออยู่ออกนอกเลน พร้อมทั้งดึงรถให้กลับเข้ามาในเลน และตรวจจับสายตาว่าคนขับนั้นง่วงหรือเปล่า รวมถึงกล้องมองภาพรอบทางนั้นก็ปรับมุมมองให้มันดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน สำหรับราคาของ ซี เอ็กซ์-60 นะครับ อ้างอิงจากเวอร์ชันอังกฤษนะครับ จะมีให้เลือกถึง สาม รุ่นย่อย สนนราคาดังต่อไปนี้ แต่ประเทศอื่นๆนั้นจะได้ใช้หรือไม่ต้องรอติดตามกันในแต่ละประเทศนะครับ รวมถึงประเทศไทยด้วยที่มีโอกาสสูงมากที่ Mazda ซี เอ็กซ์-60 นั้นจะเข้ามาทำตลาด แต่ทั้งนี้นะครับต้องรอดูกันก่อนว่าจะประกอบที่ไหน และมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ และนี่คือทั้งหมดของ Mazda ซี เอ็กซ์-60 นะครับ สวัสดีครับ